วันนี้พระอาจารย์มีเรื่องมาเล่าให้ฟัง เป็นเรื่องเล่าที่ให้เห็นอีกมุมหนึ่ง ในมุมที่เราเคยได้ยินเคยได้ฟังมาบ้าง แต่บางทีอาจจะได้ยินได้ฟังในมุมใดมุมหนึ่ง อาจจะได้ยินได้ฟังไม่ครบทุกมุมเนาะพระอาจารย์ก็เลยอยากจะ เล่าในอีกมุมหนึ่ง ให้ได้เห็นได้ฟังบ้าง วันนี้จะมาพูดเรื่องพระเวสสันดรชาดกเคยได้ยินไหม พระเวสสันดรชาดกที่เป็นเรื่องราวของ ชาติสุดท้าย ก่อนที่จะมาเกิดเป็นเจ้าชายสิทธัตถะและได้ตรัสรู้เป็นพระพุทธเจ้า เป็นเรื่องราวของผู้ชายที่คนชอบบอกว่าใจร้าย ใจร้ายบริจาคลูกบริจาคภรรยา ให้คนอื่นไป โดยมีความคาดหวังว่า ตัวเองบริจาคไปแล้วตัวเองจะได้ บรรลุธรรมตัวเองจะได้สิ่งที่ตัวเองต้องการ บางทีในมุมมองแบบนั้นเนี่ยที่นำเสนอกันอย่างนั้นนะบางทีมันก็เป็นเรื่องที่โหดร้าย เป็นการให้ร้ายกันมากเกินไปแต่ถ้าเราเข้าใจแล้วก็มองในมุมอีกมุมหนึ่งนะ มองในมุมที่มันมีมุมที่ละเอียดอ่อนกว่านั้นเนี่ย เราก็อาจจะเข้าใจความจริงบางอย่าง นะพระพุทธเจ้าสอนไว้เสมอว่า เวลาเราจะฟังอะไร ให้ฟังให้มันรอบด้าน เวลาจะมองอะไรก็มองให้มันรอบด้าน นะ เพราะอะไรเพราะว่ามันไม่มีด้านเดียว ทุกอย่างมันมีหลายด้านเสมอ เพราะฉะนั้นการที่เรา จะฟังอะไรก็ตามจะดูอะไรก็ตาม การดูอย่างรอบด้านการฟังอย่างรอบด้านเปิดใจอ่ะ เขาเรียกว่าเปิดใจรับฟัง นะอย่างรอบด้านนั้นมันจะทำให้เราเข้าใจ และได้มุมมองครบด้าน มุมมองที่ครบด้านเนี่ยจะทำให้เราเข้าใจเนื้อหาที่แท้จริงได้ นะอย่างที่เราเคยได้ยินเนาะว่าพระเวสสันดรชาดกเนี่ยเป็นการบำเพ็ญทานบารมี นะเป็นการบำเพ็ญทานบารมีเพื่อที่จะ ทำบารมีให้ครบในชาติสุดท้ายจะได้มาตรัสรู้เป็นพระพุทธเจ้าเนี่ยเราเคยได้ยินแต่ว่าโอ้พระองค์เกิดมาเนี่ยพระองค์ก็เป็นคนให้แบ่งปันมีการให้มีการสละ ตั้งแต่เล็กแล้วนะ ตั้งแต่เล็กแล้ว เพราะว่าอะไรรู้ไหม เพราะที่พระองค์เป็นอย่างนั้นเพราะแม่ของพระองค์เป็นแบบอย่าง แม่ของพระองค์เป็นผู้หญิงใจดี นะ แม่ของพระองค์นั้นเป็นผู้หญิงใจดี ใจอบอ้อมอารีเอื้อเฟื้อเผื่อแผ่ชอบแบ่งปันชอบให้ทาน เพราะฉะนั้นตั้งแต่อยู่ในท้องแล้ว เขาเรียกว่าพฤติกรรมที่แม่กระทำนั้นส่งผลไปถึงลูกตั้งแต่อยู่ในครรภ์ เพราะฉะนั้นจึงไม่แปลกที่เด็กชายเวสสันดร เกิดมาเนี่ยจะกลายเป็นเด็กที่อบอ้อมอารีเอื้อเฟื้อเผื่อแผ่และชอบแบ่งปันเห็นไหมเพราะว่าแม่เขาเป็นอย่างนั้นขณะที่แม่ของชูชกนี่แม่ชูชกเนี่ยเป็นคนขี้งก เป็นคนอยากได้โลภ มีแต่จะเอามีแต่จะเอา นะยิ่งแพ้ท้องนะตอนชูชกอยู่ในท้องเนี่ยโอ้ขอแหลกขอแหลกเลยอยากได้นู่นอยากได้นี่ มันจึงไม่แปลกก็ส่งผลไงทีเนี้ย ส่งผลไปถึงลูกเต็มไปด้วยความโลภมาก <laughs> อยากได้งกขี้ขอเห็นไหม เพราะฉะนั้นเรื่องนี้เรื่องสำคัญนะ นั่นแปลว่าคุณพ่อคุณแม่รู้ไหมอยากให้ลูกเป็นอย่างไรก็อยู่ที่เรานั่นแหละ ทีนี้พอพระเวสสันดรเติบโตขึ้นมาท่านก็แจกทานแจกทานมีโรงทานสี่มุมเมืองเลยนะประตูเมืองทุกประตูเมืองเนี่ยจะมีโรงทาน ให้คนทุกข์ยากลำบากได้มาอาศัยมาจากไหนก็ตามถ้าไม่รู้ว่าจะไปกินข้าวที่ไหนก็ไปกินที่โรงทานของพระเวสสันดร เนี่ยคือสิ่งหนึ่ง นี่ท่านเกิดมาท่านก็เป็นคนมีบุญบารมีเนาะ ก็เลยมีช้างเผือก มีช้างเผือก คู่บารมี ทีนี้ช้างเผือกนี้ก็เป็นช้างที่ทำให้เกิดความอุดมสมบูรณ์ในบ้านในเมืองนี่แหละ นะก็ปรากฏว่า มันมีเมืองที่อดอยากฝนก็แล้ง น้ำท่าไม่อุดมสมบูรณ์ผู้คนก็อดอยากเขาก็เลยส่งพราหมณ์ มาขอช้าง ช้างของพระเวสสันดรเนี่ยไปอยู่ที่ไหน ก็จะอุดมสมบูรณ์พระเวสสันดรก็ให้เลยนะ ไม่ลังเลเลยกับการให้เห็นไหมเพราะเขาเป็นคนรู้จักให้มาตั้งแต่เด็กเขาก็ให้ไปเลย ประชาชนก็ไม่พอใจคนมันมีสิ่งหนึ่งคือความเห็นแก่ตัวไง เป็นสิ่งที่มีอยู่แล้วในใจทุกคนเนาะเขาก็ไม่เข้าใจพระเวสสันดรเนาะเขาพากันไล่พระเวสสันดรไป พระเวสสันดรก็ยอมเลยนะไม่เป็นไร ชาวบ้านชาวเมืองยังไม่เข้าใจก็ ท่านก็ยอมสละบัลลังก์ไปเลย ยอมสละแม้แต่ทรัพย์สินที่เรียกว่าราชบัลลังก์ราชสมบัติเลยนะไปอยู่ในป่าในเขา ไปบวชเป็นฤาษีกับภรรยาของท่าน ชื่อว่านางมัตซีแล้วก็ลูกสองคนคือกันหากับชาลีปรากฏว่า มันก็มีคนไงตาชูชกนั่นแหละเขาก็มีภรรยาที่ยังอายุน้อยอ่ะเขาก็ภรรยาก็บอกอยากได้ทาส อยากได้ข้าทาสบริวารมาใช้งาน ชูชกก็บอกโอ้ยเราจะเอาเงินที่ไหนไปซื้อข้าทาสบริวาร ภรรยาก็บอกว่าก็พระเวสสันดรน่ะเป็นคนให้เป็นคนแจก เขามีลูกอยู่สองคนนะ ไปขอลูกพระเวสสันดรสิชูชกก็ยอมภรรยาก็ไปตามหาพระเวสสันดร ไปเจอพระเวสสันดรก็ได้ขอลูก พระเวสสันดรก็ให้นะ นี่แหละตรงที่คนชอบบอกว่าเนี่ยพระเวสสันดรใจร้าย นะเอาลูกเขาตัวเองให้คนอื่นได้ยังไงไม่รักลูกเลยเหรออะไรเงี้ย แต่จริงๆแล้วอะพระอาจารย์อยากจะบอกว่า พระเวสสันดรรักลูกนะ แต่ พวกเราเข้าใจไหมว่า บางครั้งเนี่ย การที่เราจะมุ่งไปสู่ผลสำเร็จบางอย่างเนี่ย การยอมสละ กับสิ่งที่เรารักสิ่งที่เราหวงแหน เราต้องกล้าที่จะยอมสละมันสละได้ยากรองจากการยอมสละชีวิตเลยนะ ซึ่งพระเวสสันดรก็เลยแบบ กล้าที่จะตัดสินใจแต่ในการตัดสินใจยกลูกให้ชูชกเนี่ยก็ไม่ใช่ว่าใจไม้ไส้ละกรรมไม่เปิดทางออกให้ลูกนะเพราะพระเวสสันดรรู้ว่าชูชกเนี่ย เป็นคนขี้งกเป็นคนชอบเงินชอบทองชอบอยากได้สมบัติไงพระองค์ก็เลยบอกว่าเนี่ยเด็กสองคนนี้นะ มีค่าตัวหลายล้านนะ ถ้าไปแลกเอาเงินได้จะได้หลายล้านเลยชูชกพอได้เด็กสองคนนี้ปุ๊บเนี่ย ก็พาเดินตะลอนตะลอนไปเนี่ย มุ่งไปไหนอ่ะ ก็ไปที่เมืองของปู่กับย่านั่นแหละด้วยค่าตัวของเด็กสองคนเนี่ยทำให้ชูชกเขาคิดในใจแล้ว ว่ายังไงยังไงเนี่ยเอาเงินดีกว่า เพราะฉะนั้นจึงไม่แปลกหรอกที่ชูชกจะเดินทางมุ่งไปที่นู่นเข้าใจไหมซึ่งก็เป็นไปตามความคาดหมาย ตามคาดหมายของพระเวสสันดรนะพอชูชกไปใช่ไหม ปุ๊บเข้าไปในเมืองใช่ไหม พวกทหารก็จำได้ไงว่าเฮ้ยนี่มัน ลูกพระเวสสันดรนี่นี่พระเจ้าหลานนี่ทหารก็เลยจับพาเข้าวังไปพระเจ้าปู่พระเจ้าย่าก็ถามไปเอาหลานมาได้ไงเนี่ย ผมไม่ได้ขโมยมานะ พระเวสสันดรให้ผมมา พอปู่กับย่า รู้ว่าลูกชายตัวเองอ่ะยกหลานให้เขามาจะไม่จ่ายได้ไหม ได้ในเมืองเนี้ยใครเป็นใหญ่ ก็พระเจ้าปู่พระเจ้าย่าตั้งข้อหาเลยเอ็งขโมยหลานข้ามาแล้วก็ฆ่าทิ้งยังได้เลยแต่พ่อแม่ของพระเวสสันดรนั้น รู้ว่าสิ่งนี้เป็นสิ่งที่ลูกชายตัวเองต้องการบำเพ็ญบารมีเพราะฉะนั้นพ่อกับแม่เข้าใจลูกชาย ก็เลยรู้ว่าสิ่งที่เขาต้องทำคือก็ไถ่ตัวหลานจะไปหักหานเอาฟรีๆไม่ได้ไม่งั้นมันจะกลายเป็นว่าสิ่งที่ลูกชายทำมาเนี่ยกลายเป็นสิ่งที่ไร้ประโยชน์ไร้ความหมายขึ้นทันทีชูชกก็ได้เงินไปก็ กินกันจน อิ่มหนำสำราญจนท้องแตกตายเงินทองก็ไม่ได้ใช้สักบาทความโลภมากความอยากได้ความอะไรอย่างเงี้ยทำให้ต้องเสียชีวิตไปจากความโลภของตัวเอง เพราะฉะนั้นจะเห็นได้ว่าพระเวสสันดรไม่ได้ใจร้ายขนาดนั้นแต่เราอะไม่เข้าใจในเรื่องราวและไม่เข้าใจในใจความสำคัญของเรื่อง ว่าที่แท้จริงพระเวสสันดรเนี่ยท่านต้องการที่จะฝึกเป็นผู้เสียสละ เสียสละแม้แต่สิ่งที่ยากที่สุดก็คือให้ลูกเป็นทานให้ภรรยาเป็นทานซึ่งเป็นสิ่งที่รักมากแต่รู้ไหมว่าพระเวสสันดร ตั้งใจมากกว่านั้นอีกนะถ้าใครจะมาขอชีวิตท่านท่านก็จะให้ท่านจะไม่เสียดาย เพราะท่านต้องการฝึกบารมีที่จะเป็นผู้ให้ โดยไม่มีข้อแม้ใดๆตรงนี้ต่างหากที่ทำให้บารมีนั้นมันเต็ม จนกระทั่งท่านมาเกิดเป็นพระพุทธเจ้าไงเข้าใจไหมถ้าเราเข้าใจเลยว่าศึกษาให้รู้เรื่องว่ามันมีนัยยะสำคัญมันมีเรื่องราวสำคัญขนาดไหนในตรงนั้นเราจะเข้าใจเลยว่าทำไมท่านถึงเขียนเรื่องราวอย่างนี้ขึ้นมาให้เราได้เรียนรู้ให้เราได้ฝึกที่จะเป็นผู้สละเป็นผู้ให้ เพื่อหวังสิ่งที่ยิ่งใหญ่ที่สุดคือผลสำฤทธิ์ ที่เราปรารถนา เพราะฉะนั้นเรื่องราวนี้ไม่ใช่เรื่องโหดร้ายหรอก มันเป็นเรื่องที่มันมีทางแก้มันมีกระบวนการในการที่จะให้คลี่คลายไปในทางที่ดีอยู่ ถ้าเราสามารถที่จะเป็นผู้ ใส่ใจ กับการศึกษาใส่ใจกับการมองใส่ใจกับการฟัง อย่างมีสติอย่างรู้สึกตัวเราจะ หาเหตุผล กับเรื่องราวเหล่านั้นเพื่อให้เข้าใจแก่นแท้ของเรื่องราวเหล่านั้นได้ดี อันนี้เขาเรียกว่าเป็นผู้เรียนรู้อย่างรู้สึกตัวเป็นผู้เรียนรู้อย่างมีสติ ซึ่งตรงนี้สำคัญมาก ในความหมายของพระพุทธเจ้า จ้ะ วันนี้ก็มีเรื่องเล่าประมาณนี้แหละนะ เดี๋ยวค่อยเจอกันคราวหน้านะสวัสดีจ้า